ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อ ซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีนกันค่ะ ซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีน หรือซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ แต่เดิมนั้นคนทั่วไปมักนิยมเรียกว่าวงเวียนโอเดียน เพราะเคยมีโรงภาพยนตร์โอเดียนตั้งอยู่ โดยเป็นจุดตัดของถนนสามสายที่สำคัญในย่านนี้ นั่นก็คือ ถนนเจริญกรุง ถนนเยาวราช และถนนมิตรภาพไทยจีน และในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ หก รอบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหล่าชาวไทยเชื้อสายจีน บริษัท ห้างร้าน และหน่วยงานราชการ ได้ร่วมกันสละทรัพย์ สร้างซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีนขึ้น เพื่อถวายเป็นราชสดุดี แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นสัญลักษณ์ของไชน่าทาวน์ ซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีน ได้รับการออกแบบโดยช่างผู้ชำนาญด้านศิลปกรรมของจีน ที่ยอดหลังคาซุ้มประตู ประดับเป็นมังกรสองตัว ชูตราสัญลักษณ์ พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทองคำบริสุทธิ์หนัก เก้าสิบเก้า บาท ที่หุ้มพระปรมาภิไธยย่อ ภปรนี้ มีนัยยะสื่อถึงชาวไทยเชื้อสายจีน ที่เทิดทูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้เหนือเกล้านามมงคลของซุ้มประตูนี้มีสองภาษา ที่แผ่นจารึกภาษาไทย ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และอีกด้านหนึ่ง จารึกเป็นอักษรจีนคำว่า เซิงโซอู่เจียง หมายถึง ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมพระนามาภิไธย สิรินธร